การทำเว็บไซต์ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็คือเรามีไฟล์แล้วก็นำไฟล์ขึ้นบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทุกคนก็จะดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์เดียวกันเห็นภาพเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยแนวทางที่นิยมมากๆนะครับ ก็คือถ้าเราสร้างเว็บไซต์ที่เป็นแค่ static file อย่างเช่น HTML JavaScript รูปภาพนะครับ เราเอาไฟล์เหล่านี้เนี่ยลากขึ้นไปบน เครือข่ายที่เรียกว่า CDN นะครับ หรือว่า Content Delivery Network นะครับ ไฟล์ก็จะ Copy แล้วก็กระจายตัวกันไปนะครับ ทั่วโลกเลย ใครก็ตามที่อยู่ใกล้โซนไหนนะครับ ก็จะดึงข้อมูลจากโซนนั้นไป การโหลดเว็บก็จะเร็วมากนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะต่ำมาก เพราะว่าไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์มาคอยประมวลผลนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติว่าเราทำเป็น ไฟล์ ที่เป็นหน้าแรกนะครับ index.html แล้วก็เขียนว่า coming soon แค่นี้เองนะครับ ผมไม่ได้แยกไฟล์แล้วจะได้ดูเข้าใจง่ายก็คือเอาโค้ด CSS มาใส่รวมกันเลยนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ มีโค้ด HTML นะครับ ที่จะมีคำว่า coming soon แล้วก็เดี๋ยวมีโค้ดเขาดาวให้นะครับ แล้วก็มีโค้ด JavaScript นะครับ ผมใส่ตัวแปรว่าวันที่ที่จะให้เขาดาวไปถึงก็คือปีใหม่นะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาหารเป็นวันเป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะครับ ถ้าผมรันโค้ดตัวนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็จะกลายเป็นว่าไฟล์เนี้ย ทำการเขาดาวให้เราเห็นนะครับ ซึ่งผมว่าตัวนี้เอาไปใช้จริงเลยก็ได้นะครับ น่าจะได้ใช้ ในหลายกรณีเลยนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะเอาไฟล์นี้ขึ้นอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าผมไม่ใช้เซิร์ฟเวอร์นะครับ แนวทางที่ไม่ใช้เซิร์ฟเวอร์เราเรียกว่า serverless นะครับ ก็คือไม่มีเซิร์ฟเวอร์เลย ตัวที่อยากให้ลองเล่นดูก่อนนะครับ ฟรีด้วยดีมากด้วยนะครับ ชื่อ Netlify Drop นะครับ ผมลอง search คำนี้แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แนะนำให้ลองสมัครเลยนะครับ ใช้ฟรี เขาบอกว่าเราสามารถ drag and drop ก็คือเอาโฟลเดอร์ที่เรามีนะ มีไฟล์ index.html นะ ลากขึ้นไปได้เลยนะครับ ระบบจะเอาไปสร้างเว็บให้นะผมลากแบบนี้เลยนะครับ พอเอาขึ้นไปสิ่งที่ Netlify ทำก็คือ copy แล้วก็กระจายตัวไปอยู่ตาม CDN นะครับ Content Delivery Network นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เว็บขึ้นมาทันทีเลย เขาก็ สุ่มชื่อมาให้นะครับ ถ้าผมคลิกที่เว็บนี้นะครับ ก็จะได้หน้า coming soon แบบเมื่อกี้เลยนะครับ เป็นเว็บใช้งานจริงได้เลย มี SSL ให้เรียบร้อย แต่ผมสามารถจัดการอย่างอื่นได้อีกนะครับ ใน Site Setting สมมุติผมไม่ชอบชื่อนี้ผมก็แก้นะครับ เป็นสมมติ see soon นะครับ เผื่อจะมาดูกัน ในอนาคตนะครับ เป็นตัวอย่างเว็บได้เลยนะครับ เว็บนี้พอแก้เสร็จนะครับ คลิกเข้าไป โดเมนเปลี่ยนแล้ว หน้านี้ทำงานได้ตามปกตินะครับ ถ้าหากผมมีโดเมนแล้วต้องการมาผูกนะครับ ในนี้ก็จะมี domain management แล้วเราก็ใส่ custom domain ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมีstep ของเขา ก็ลองไปเล่นดูได้ ซึ่งอันนี้ให้ฟรีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือแนวทางนะครับที่ทำให้ การใช้ไฟล์ที่เป็น static เนี่ยสามารถใช้ได้ง่ายนะครับ ลากขึ้นเข้าไปก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็step ต่อไปก็คือ ถ้าเราจะอัปเดตบ่อยๆ เราอาจจะไม่อยากลากแบบนี้บ่อยๆนะครับ Netlify ก็จะให้เราไปเชื่อมกับ Git นะ สมมุตินะครับ ผมจะไปเปิด Git มาสักตัวหนึ่งนะครับ ผมก็เข้า GitHub นะครับ ชื่อศูนย์แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดผมอยากจะใช้ การทำงานในเครื่องแบบไม่ต้องมี command line อะไรซับซ้อนนะครับ ผมคลิกตรงนี้ Set up in desktop นะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ในเครื่องได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมเปิด Finder ขึ้นมา แล้วเอาไฟล์ 2 ไฟล์เมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ พอผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ Git ก็จะบอกว่าเอ้ยมี 2 ไฟล์แล้วนะ ผมก็บอกว่าโอเคสตาร์ทแล้วกันนะครับ อันนี้คือการ push ขึ้น Git แบบไม่ได้ใช้ command line เลยนะครับ แล้วก็เอาแบบง่ายที่สุดเลยกด commit เข้าไป push ขึ้นไปนะครับ ไฟล์ Git ที่ผมสร้างเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เมื่อกี้มันยังว่างเปล่า ผมลอง refresh ดูนะครับ ก็จะเจอแล้วมี 2 ไฟล์ขึ้นมาบนเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยนะครับ Netlify เนี่ยให้เราสามารถผูกกับ Git เหล่านี้ได้นะครับ สมมุตินะครับ ผมก็ไปสร้างเว็บใหม่ขึ้นมานะครับ อาจจะไปที่ site แล้วก็ create new site ขึ้นมานะครับ เลือก import นะครับ พอเลือก import ผมก็ไปเอามาจาก GitHub แล้วก็ไปหาที่เป็นเมื่อกี้ผมตั้งชื่อว่า soon นะครับ แล้วก็ไปเจอ repo นี้นะครับ อันนี้คือแบบง่ายสุดนะ ผมก็กด deploy เลย ก็คือเราเอาข้อมูลจาก Git ขึ้นเว็บจริงไปเลย โดยยังไม่มีการ build ไม่มีการทำอะไรที่มันซับซ้อนนะครับ พอทำแบบนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็บอกว่าอ่ะกำลัง deploy อยู่นะครับ ซึ่งปกติก็ไม่กี่วินาทีนะครับทำครั้งแรกอาจจะเสียเวลา config นิดหนึ่งนะครับ พอ deploy เสร็จเว็บเมื่อกี้ก็จะใช้งานได้ทันทีนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ระหว่างผมรอ deploy ผมขอเปลี่ยนเป็น ชื่ออื่นนะครับ เป็นแบบว่าเม่น ซูนอ่ะนะครับ แบบนี้แล้วกัน ตอนนี้เว็บทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ย้อนกลับมาใหม่นะครับ ผมต้องการแก้โค้ดนะครับ เป็นวันที่ 12 แล้วกันนะครับเป็นวันที่ 1 เดือน 12 นะครับ ก็คืออย่างนี้ 1 เดือน 12 ปี 2022 เอาแค่นี้นะครับ พอผมกลับไปที่ Git นะครับ ไม่คิดมากก็กด commit เลยเขาบอกว่าอัปเดตไฟล์นี้ไป push ขึ้นไปนะครับ คราวนี้กลายเป็นว่าแทนที่มันจะเขาดาวจากเลขเดิมที่ไปถึงปีใหม่นะครับ URL นี้นะครับที่ผมผูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แทนที่จะเป็น 68 วัน ผมลอง refresh ดูนะครับ ก็เหลือ 37 วันนะครับ เพราะว่าเราเขาได้น้อยลงนะครับ อันนี้คือที่มาของการทำงานที่ผมว่ามันเป็นกระบวนการที่สะดวกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ฟรีนะครับ limit การใช้ฟรีนี่เยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปศึกษาในเว็บของ Netlify ดูได้นะครับ